สมาชิกกลุ่มอยู่ไหนครับ
ต้องดูมือ
อ่าขอเชิญอธิบายหน่อยครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งในการให้คะแนนนะครับ จะต้องมาอธิบายวิธีการประกอบอาหาร อันนี้สมาชิกกลุ่มอยู่ตรงนี้
แล้ว
เราไปตรงนู้นดีกว่าจะง่ายนะครับ ตอนนี้กำลังทำอะไรกันครับ
หุงข้าว
หุงข้าวนะครับ
ข้าว
หุงข้าวโดยใช้
ไม้ไผ่ค่ะ
โดยใช้ไม้ไผ่นะครับ
ไม่เคยทำเลยนะเนี่ย
โอ้
ไฟยังไม่ได้ดัง
เราจะสุกได้ยังไงครับ เอาไปตากแดดหรือเปล่า
ใช่
<laughs>
ไม่ใช่
น้ำมันจะเยอะไปหรือเปล่า
ไม่ เดี๋ยวเททิ้งอีก
น้องกำลังทำการศึกษากัน
เดี๋ยวให้ไอ้กับผมเราเอาให้ไอ้กับผม เดี๋ยวฉันชิมหน่อย
อ่าชิมจริงนะครับ ชิมจริงก็แสดงจริงนะครับ
จริงจริงจริง เสียดายเยอะเลยอร่อยไหมคะ
ไฟอยู่ไหนไฟอยู่ไหน เอาตอนนี้ไฟอยู่ไหนครับ
จะบอกว่ากลุ่มนี้ก่อไฟติดตั้งกลุ่มแรกเลยนะ
ไฟอยู่ตรงนี้เนี่ยและอันนี้คืออะไรนี่คือเตาไฟเตาไฟ
เตาไฟ เตาไฟ
เตาไฟ
ไฟดูเวลาครับดูเวลา
เตา
ดูดูเวลา
ยังไม่ทำอะไรเลย โอ้เวลา
ดูเวลานะครับ
เหลืออีกเวลาไม่ถึงห้านาที
ใช่เหรอ
โอ้
เมื่อกี้บอก สี่สิบห้า นาทีไม่ใช่เหรอทำไมเหลือห้านาที
อันนี้โกหกนี่
อ่าเดี๋ยวไขล้านก่อน
ช่วยอธิบายหน่อยครับ นอกจากหุงข้าวแล้วเรายังจะมีกับข้าวเป็นอะไรบ้าง
ทอดไข่
เหมาะสมกับพื้นถิ่นหรือเปล่า
ทอดไข่
พื้น ทอดไข่นะครับ ตอนนี้ไข่อยู่ไหน
ไข่
อ่าไข่อยู่เนี่ย เรามาดูวัสดุอุปกรณ์นะครับ
ตัวเองตัวเองไป
ที่ได้มานะครับ ตอนนี้มีไข่ค้างหังหนึ่งแกน นี่เป็นเห็ดพิษนะครับ จากป่า ตอนนี้เป็นผงขาวนะครับ
อันนี้ล่ะ
อันนี้มะเขือสั่งสอนนะครับ มะเขือเทศ นี่พริกไม่โตนะครับ คนเมืองฮ้องพริกแด่ มีมะนาวแห้งๆนะครับ มีต้นหอมกับราก แล้วก็มีเศษผักจากกาดขยอมเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้เป็นกระทะหรือเปล่า
ก็
ถ้าเดาไม่ผิด
ใช่
อ่า
มันจะไปแยกอะไรมีอะไรก็ใส่ใส่กันไปเนี่ยเอาใส่ใส่กันไป
เอาตอกไข่ลงไป
อ่า
หลักการและวิธีแนวคิดนี่จะทำให้ไข่สุกได้ยังไงครับ
ก็ให้ความร้อนอยู่บนหิน